ศิลปินใช้ยาได้เหรอ อ๋อใช้เพราะบิ้วอารมณ์ในการแต่งเพลงเหรอมึงแยกแยะชื่นชอบเพลงกูก็ชื่นชอบเพลงยังตาตึงอยู่ในหูกูอยู่เลยเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกนะทุกคนนะยาเสพติดแม่งผิดกฎหมายนะทุกคนศิลปินเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นคนของประชาชนนั่นคือตัวอย่างของเยาวชน
สืบเนื่องจากที่ทางพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการขยายผลเครือข่ายยาเสพติดหลังจับกุมนายพัชรพลปานพุ่มหรือว่าแซกไอแซคนักร้องดังพร้อมกับขยายผลรายชื่อลูกค้าในกลุ่มไลน์ที่มีทั้งไฮโซดาราศิลปินนักร้องกว่า100รายว่าในส่วนของคดีของนักร้องที่ให้การว่าติดต่อซื้อไอซ์มาเสพเป็นระยะเวลา2ปีจะต้องไปตรวจพิสูจน์ย้อนไทม์ไลน์ดูข้อความแชทสนทนากันทั้งคู่แม้มีการลบข้อความออกไปแต่ทางเจ้าหน้าที่สามารถกู้ข้อมูลมาตรวจสอบได้ และจากประเด็นนี้เองค่ะคุณผู้ชมเรื่องของนักร้องใช้สารเสพติดทางเจ๋งบิ๊กแอสหรือนักร้องชื่อดังแสดงความคิดเห็นกรณีศิลปินใช้ยาเสพติดเพื่อให้มี feeling ในการร้องและโชว์โดยระบุว่าหากต้องพึ่งยาเสพติดเพื่อให้มีอารมณ์ในการร้องเพลงก็อย่าเป็นศิลปินเลยควรหยุดไปหาอย่างอื่นทำด้านปอนด์นิพนธ์ศิลปินเจ้าของเพลง Time Machine ก็โพสต์แซะ ถึงกรณีดังกล่าวเช่นกันคุณก็แค่ศิลปินแทนวงที่เอาผลงานที่คนอื่นเขาสร้างไปหากินเหมือนกันมาสอนคนนั้นคนนี้แบบนั้นไม่ดีแบบนี้ไม่ดีเบอร์ใหญ่แล้วไงยังใช้เพลงคนอื่นหากินอยู่เลยทำทรงรันเองอีกเอาจริงๆนะกูยอมใช้ยาเพื่อแต่งเพลงดีกว่าไม่ใช้แล้วส่งเยอะแต่เอาผลงานคนอื่นมาหากินกูรักพี่เสกผสมโคกดีการตอบโต้ของฝ่ายศิลปินรุ่นน้องนี้ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะ ล่าสุดบอมก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เคยติดคุกในคดียาเสพติดและตอนนี้ได้กลับตัวกลับใจเดินสายเป็นพิธีกรให้ความรู้เรื่องของโทษของการใช้สารเสพติดให้แก่เยาวชนก็ได้ออกมาโพสต์คลิปถึงประเด็นนักร้องใช้ยาเสพติดเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ผมเห็นมีประเด็นอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้เว้ยทุกคน เนื่องจากมีศิลปินยุค 90 คนหนึ่งใช่ไหมเขาถูกจับ ถูก ล่อขาย ก็คือครอบครองแหละทุกคน ล่อขายอันนี้ไม่ได้ล่อซื้อนะอันนี้เขาเรียกล่อขายใช่ไหม ก็คือมีแชทการคุยสั่งซื้อยาเสพติดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ถูกจับ เอาตรงๆนะผมก็ เป็นวัยรุ่นยุคหนึ่งที่ฟังเพลงแบบนี้ผมปีนี้42นะก็เคยฟังเพลงนี้แล้วก็ชื่นชอบด้วย ชื่นชอบศิลปินท่านนี้ด้วย ใช่ไหมพอรู้ข่าวว่า ถูกล่อซื้อล่อขายถูกล่อขายถูกตำรวจล่อขาย แล้วพอรู้ว่า ศิลปินที่เราชื่นชอบอะทุกคน ถูกจับยาเสพติด อันนี้ตรงๆจากใจเนี่ยความคิดส่วนตัวนะทุกคนนะ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกผิดหวังและยิ่งถ้าศิลปินท่านนั้นเนี่ย อายุมากแล้ว เกินกว่าจะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเกินกว่าจะใช้คำว่า อยากลอง คือถ้าอายุเท่านี้แล้ว มันต้องมีเขาเรียกความคิดอ่านที่มันเป็นผู้ใหญ่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีถูกไหมทุกคนพอเราเริ่มรู้ข่าว ก็รู้สึกเฟลรู้สึกแบบผิดหวังแอบผิดหวัง นิดๆแต่ถามว่ายังชอบเพลงไหมก็ชอบก็ยังชอบเพลงอยู่แต่รู้สึกผิดหวังในตัวศิลปินใช่ไหมทีนี้เนี่ยทุกคน มีศิลปินอีกท่านหนึ่งใช่ไหม วงดังเหมือนกันแล้วก็ นักร้องก็เปลี่ยนไปออกไปก็เป็นนักร้องท่านใหม่ออกมาเขาก็โพสต์ว่าศิลปินทุกคนไม่ควรใช้ยาใช่ไหม ทีนี้ก็มีคอมเมนต์ ไปตอบ บอกว่าเขาเนี่ยร้องเพลงคนอื่นหรืออะไรอะไรอย่างนี้นะ ต้องแยกแยะเว้ยทุกคน มันต้องแยกแยะอันนี้เราพูดแบบเป็นกลางๆ ถ้าคนที่คอมเมนต์บอกว่า ศิลปินใช้ยาได้เหรอ เฮ้ยอันนี้ไม่ถูกนะทุกคนนะยาเสพติดแม่งผิดกฎหมายนะทุกคน และคนที่เป็น ศิลปินเป็นดาราเป็นนักแสดง เป็นคนของประชาชนนั่นคือตัวอย่างของเยาวชน ถ้าศิลปินในดวงใจไปหรือศิลปินที่เยาวชนเนี่ยเขาชื่นชอบผลงานมากๆถูกไหมทุกคนแล้วพอรู้ข่าวว่า ศิลปินท่านเนี้ยเสพยา เฮ้ยแล้วคนก็ออกมาปกป้องเว้ยทุกคน อันนี้น่าห่วงเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเยาวชนมันจะทำตามมันจะมองว่าไอ้สิ่งที่ศิลปินใช้เนี่ย ยาเสพติดเนี่ย อ๋อใช้เพราะบิ้วอารมณ์ในการแต่งเพลงเหรอ บิ้วอารมณ์ในการแบบขึ้นคอนเสิร์ตหรือ ทีนี้มันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเว้ยทุกคน อ๋อเดี๋ยวถ้ากูเป็นนักดนตรีกูก็ใช้ยาได้เพราะว่าศิลปินที่กูชื่นชอบก็ใช้ ผิดนะเว้ยไอคนที่ไปคอมเมนต์แบบนี้ผิดนะเว้ย มึงแยกแยะ ยาเสพติดใครยุ่งเกี่ยวแม่งก็ผิดหมดไม่ว่ามึงจะเป็นดารามึงจะเป็นใครนักการเมืองอะไรมึงก็ผิดหมด ถูกไหมทุกคน แล้วยังไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาอีกเห็นแล้วบางทีก็มึงปกป้องอะไรขนาดนั้นผิดก็ว่าไปตามผิดเอาง่ายๆถ้าเป็นกูเนี่ย คนที่ไม่ใช่คนของประชาชนด้วยนะทุกคน กูโดนย่ำไปแล้วกูโดน สังคมแม่งประณามไปแล้วแต่นี่พอเป็นศิลปินในดวงใจมึงก็ออกมาปกป้องโดยไม่แยกแยะว่าอันไหนมันผิดอันไหนมันถูก ถูกไหมทุกคน มึงก็โตแล้วศิลปินเขาก็โตแล้ว ควรแยกแยะว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีเว้ยทุกคน แล้วไม่ต้องพูดเลยว่าทุกคนเคยผิดพลาดได้ ให้โอกาสแก้ไข มึงมาผิดพลาดตอนที่40กว่าจะ50แล้วเนี่ย มันไม่ใช่เด็ก18 17 18ที่ มันยังไม่มี เขาเรียกว่ามันยังไม่มี วุฒิภาวะถูกป่ะ ทุกคนผิดพลาดได้มึงพูดได้ยังไงผิดพลาดในตอนที่มึงอายุ จะ50แล้วอย่างเงี้ยเขามีแต่ กู50แล้วกูผิดพลาดไม่ได้แล้วกูเรียนรู้มาทั้งชีวิตแล้วรู้ตั้งแต่18แล้วว่ายาเสพติดแม่งไม่ดียังไง แต่พอวันนึงมันมาโดนจับตอน50กว่า ทุกคนผิดพลาดได้มึงพูดได้ยังไงทุกวันนี้ผม42นะทุกคนผมไม่อยากไปแตะเลยนะยาเสพติดนะเพราะเราเรียนรู้มาแล้วตั้งแต่เด็กแล้วว่ามันไม่ดี แต่ทำไมมึงยังไม่เลิกถูกไหม ชื่นชอบเพลงกูก็ชื่นชอบเพลงยังตาตึงอยู่ในหูกูอยู่เลย แต่มึงต้องแยกแยะว่าอันไหนมันผิดอันไหนมันถูกเว้ย เพราะถ้ามันเป็นแบบนี้สังคมแม่งจะเน่าเฟะ สังคมมันจะบิดเบี้ยวโลกมันจะ ประหลาด เพราะความคิดของคนแบบนี้ในประเทศถูกไหมทุกคน ฝากไว้ด้วย